เคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าทำไมนิ้งถึงรีวิวของกินบ่อยมาก เพราะว่าคุณแม่นะคะ ซื้อของกินมาให้ตลอดเลยค่ะ วางไว้บนโต๊ะของทุกเสาร์เลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีตลาดนัดค่ะ โดยเฉพาะขนมไทยนะคะ จะซื้อมาบ่อยมาก เพราะว่าขนมไทยนะคะมีรสชาติดี อร่อย ราคาถูกด้วยค่ะ สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ก็คือข้าวหมกไก่ค่ะ แม่ก็จะชอบซื้อมาให้เหมือนกัน ช่วงมัธยมปลายแม่ซื้อข้าวหมกไก่มาให้ ถ้าย้อนเวลากลับไปนานมากสมัยประถมนะคะ นิ้งเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดแห่งหนึ่ง โรงเรียนขึ้นต้นด้วยวัดแล้วนิ้งก็ต้องพยายามที่จะสอบ พอนิ้งจบป.6 แล้วเนี่ย ก็ต้องพยายามสอบที่จะเข้าไปโรงเรียนประจำจังหวัด แล้วนิ้งก็สอบได้ด้วย แล้วก็สอบได้ที่ดีด้วย ก็ภูมิใจนะคะ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งนิ้งเรียนทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอีก 4 ปีเนี่ย นิ้งจะมาอธิบายรายละเอียดให้ชัดเจนกว่านี้นะคะ แต่จะบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มากตอนที่สมัยประถมจะขึ้นมัธยม จากสังคมแบบสังคมโรงเรียนวัดที่มันเป็นแบบเล็กๆน้อยๆอะ พอไปอยู่แบบโรงเรียนประจำจังหวัดอะ มันเป็นสังคมที่ใหญ่ขึ้นมาก ตอนแรกนะคะ เราจะอยู่ในกฎเป๊ะๆๆไม่กล้าแม้ที่จะแบบคิดอะไรเลย เพราะเรารู้สึกว่าเราต้องอยู่ในกรอบ แต่พอเราได้รู้จัก เข้าไปอยู่ในสังคมที่มันใหญ่ขึ้น กล้ามีความคิดที่แตกต่างมากขึ้น หลากหลายมากขึ้น ไม่ได้อยู่ในกฎแบบ 100% แล้วนะคะ รู้สึกว่าดีมากเลย รู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากๆเลยที่แม่ตัดสินใจแบบนั้น เพราะว่ามันก็เป็นพื้นฐานจากตรงนั้นก็ทำให้ไม่กลัวอะไรแบบนี้อีก แต่ว่าในขณะเดียวกันนั้นก็ไม่ได้ชอบที่จะเข้าสังคมอะไรขนาดนั้นนะคะ ที่ต้องเล่าให้ฟังเนี่ย เพราะว่าจะบอกว่าจะไปมหาลัยแล้ว มหาลัยจะไม่มีพ่อแม่มาซื้อข้าวให้กินอะไรอย่างนี้แล้วไง ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองแล้ว แล้วก็มั่นใจว่าทำได้ด้วย เพราะปัญหาในการเข้ามหาลัยก็เหมือนกับปัญหาตอนที่อยู่ป.6 กำลังจะเข้าม.1 นั่นแหละค่ะ เคยผ่านมาแล้ว ครั้งนี้ก็ต้องผ่านไปได้สิ เพราะว่าตอนนี้เราก็โตแล้ว มีวุฒิภาวะมากขึ้นแล้ว สู้ๆนะตัวเอง เดี๋ยวนิ้งจะเอาวิดีโอตอนที่ไปสุราษฎร์ธานีนะคะ ไปรายงานตัวที่สุราษฎร์ธานีนะคะ มาให้ด้วย ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งออกไปนะคะ จะบอกว่าไปสุราษฎร์ธานีครั้งนี้นะคะ เป็นไปที่แบบ ไปสายใต้ครั้งแรกค่ะ รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ พ่อก็ตื่นเต้นไปส่งเราด้วยแต่เช้าเลยเนาะ ไปจริงๆแล้วนะคะ บ๊ายบาย